ตอนนี้พวกเราคงไม่ถึงแล้ว ถ้าโรมันมันไม่ขับตู้ทองเคลื่อนที่
ส่องประกายแล้วไอ้น้อง
มันเป็นกับดักระเบิดลูกมะเขือ
ที่พวกเชิมระเบิดอะไรดี ไงนะวาติกันเหรอ วันนั้นไม่ใช่แกสิ ผมไม่เป็นฉันอย่างทุกวันนี้
ฉันนี่แหละจะทุบครอบครัว
ของแก
จากกำลัง
เราเปิดฉากสาดกระสุนใส่กันเลยไหม
ถึงเวลาจบเรื่อง
ฉันคงไม่วอนลุกขึ้น